ป่า คือชีวิต คือชีวา คือชีวิตพระอาทิตย์สดใส ทลายอุรา คืนชีวา พาร้องเพลงเดินเพลินใจ ณชายป่าอันรื่นรม มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีครอบครัวของนกน้อยปีกสวยค่ะ มีพ่อนก แม่นกและลูกนก ออกมาหากินกันในรังนอนอันอบอุ่น
ไม่ ไม่อะ ไม่อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
พ่อหาหนอนมาเยอะขนาดนี้ แบ่งให้ทั้งลูกแบ่งให้ทั้งแม่ แล้วพ่อล่ะได้ทานอะไรบ้างหรือยัง พ่อต้องทานอะไรบ้างนะ ร่างกายจะได้แข็งแรง จะได้ดูแลกันไปนานๆ ขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าที่คอยดูแลนกจิ๊บนะจ๊ะ
ลูกกินน้ำด้วยกินน้ำด้วยอ่ะ
พี่สัตว์เขาจะไปไหนกันหรอ พี่สัตว์จะไปเล่นซ่อนแอบ งั้นแอบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวลูกนกเล่นด้วยลูกนกจะนับหนึ่งถึงห้านะ สี่ ห้า นี่จ้าอยู่นี่จ้ะพ่อ
เอาลูกเราไปไหนล่ะ
ลูกแม่เล่นกับเพื่อนอยู่แถวชายหาดตรงนู้นนะจ๊ะ
เอออยากให้ลูกออกไปข้างนอกแบบนี้ไม่ดีนะ
พ่อเป็นห่วงลูกมากเกินไปหรือเปล่าลูกเราก็โตแล้วนะให้เขาได้ไปเล่นไปเห็นอะไรบ้างสิ
แม่นกแม่นกรู้ไหมว่า ลูกนกลูกของเราเนี่ย ตัวเล็กแล้วก็มีขนที่สวยงามถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกนะถ้ามีคนใจร้ายหรือว่ามีสัตว์อื่นลูกนกของเรานะมาจับลูกนกของเราไปแล้วเอาไปต้มยำทำแกง แล้วลูกนกไปทำ อะไรไม่ดีแล้วจะเป็นยังไง มันเป็นชะตาดวงใจของพวกเราเลยนะ
พ่อน่ะห่วงลูกเกินไป ให้เขาได้ออกไปเจอเพื่อนไปเจออะไรบ้างจะได้รู้จักวิธีปกป้องดูแลตัวเองยังไงล่ะ นี่ไหมลูก นี่หนูไปเล่นกับเพื่อนแล้วหนูก็กลับมาแล้วจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
งั้นแม่นกมานี่เออ แม่ พ่อจะขอปรึกษาอะไรหน่อยสิ
พ่อพ่อปรึกษาอะไรก็ว่ามาเลย
ก็ถ้าจะให้ลูกออกไปข้างนอกนะต้องมีพ่อนกไปด้วย ถ้าสมมติว่า ลูกนกออกไปหาอาหารก็ต้องให้พ่อไปด้วยใช่ไหม
ก็ดีนะจะได้ดูแลลูกด้วยพ่อจะได้สอนลูกด้วยว่า อะไร ว่าอะไรที่ทำได้แล้วก็อะไรที่ต้องดูแลตัวเองลูกเราจะได้รู้วิธีการดูแลตัวเองยังไงล่ะ งั้น วันนี้ลูกนกขอออกไปหาอาหารกับพ่อจ๋าแม่จ๋าได้ไหมจ๊ะ งั้นลูกนกออกไปหาอาหารกับพ่อนกแล้วเดี๋ยวแม่จะดูแลรังให้
ได้จ้ะ เนี่ยลูกนกอ่ะให้พ่อแม่ดูแลลูกมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วตอนนี้ลูกอยากออกไปหาอาหารบ้างค่ะ
มางั้นเราก็ไปกันเลยไป
พ่อนกก็นำลูกนกนะคะออกไปหาอาหารโดยมีแม่นกเฝ้ารังดูแลอยู่ค่ะลูกนกดีใจมากเลยค่ะที่ได้ออกไปเที่ยวกับคุณพ่อแล้วก็ไปช่วยคุณพ่อหาอาหารลูกนกอยากช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณพ่อแม่ค่ะ
ลูกนกลูกนกอยากบินไปไหนไกลนะ
จ้า ให้บินอยู่แถวแถวนี้แหละ
งั้นเราไปหาอาหารตรงนั้นกันไปหาแม่ด้วยเร็ว
มีหนอนไหมเนี่ย มีหนอนไหม
ต้องต้อง
นี่
พี่น้อย ธรรมชาติข้างนอกก็สวยมากเลยพ่อจ๋า
อ่ะนี่ลูกรู้ไหมว่าผลเนี้ยเรียกว่าผลอะไรรู้จักไหม
แตงโม
ไม่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่าผลส้ม
ผลส้มไหนขอดมดมหอมชื่นใจงั้นเราเก็บไปฝากแม่จ๋ากันนะ
ดีเลยแต่พ่อจะไปหาอาหารตรงนู้นนะอย่าบินไปไหนไกลนะ
นี่เพื่อนจิ๊บมาหาอาหารด้วย
ลูกนกดีใจมากที่ได้ออกมาเจอเพื่อนๆด้วยอ่ะแล้วก็เจอธรรมชาติที่สวยงาม เพื่อนๆสองตัวก็น่ารักจริงๆเลยเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
โอ้โห
แล้วทันใดนั้นเอง
เจ้านกนี่น่าสวยงามน่าจับไปเลี้ยงที่บ้านจริงๆเลยอ่ะ เจ้าเป็นใครนะ ข้าก็คือคนสิอยากจับไปเลี้ยงที่บ้านจังเลย ไม่ได้ เราเป็นนกเราอยู่ในป่า เรามีพ่อมีแม่เจ้าจะมาจับเราแบบนี้ไม่ได้ แต่ข้า สามารถเลี้ยงดูเจ้าได้ดีอยู่ในกรงทอง กรงทองกรงทองก็สู้ทางของพ่อกับแม่เราไม่ได้หรอก เจ้าจงไป ไป ไป ไปบอกพ่อเราด้วย
พ่อมาไม่ทันอ่ะตอนที่พ่อบินเข้าไปหาอาหารในป่าใหญ่ แล้วอยู่ๆเขาขนมของลูกแล้วลูกก็จับโดนจับไปทำยังไงดีแม่นก ทำยังไงดีพ่อตกใจ ไปตามพี่เรามามามาเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ลูกนกถูกจับตัวไปเด็กน้อยบอกว่าจะเอาลูกนกอยู่ในกรงทองแสนสวย
โอ้ทำไมเจ้าไม่ยอมกินอาหารเลยเนี่ย ข้าเอาอาหารอ้วนๆมาให้เจ้ากินเลยนะเนี่ย
นี่ไง ลูกเราอยู่ตรงนั้น
อร่อยเลย ทำไมซึมแบบนี้นะ
เราทำยัง
เราไม่มีความสุขเราจะยิ้มได้ยังไงล่ะเพราะเราเสียใจอยู่
ตัวร้าย
โอ้เจ้าก็มีพ่อมีแม่ ข้าก็มีพ่อมีแม่เราปล่อยเจ้ากลับไปหาพ่อกับแม่เจ้าก็ได้ จริงเหรอ อุ๊ยขอบคุณนะท่านมนุษย์แต่เราอยากกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เราแล้ว พ่อกับแม่เจ้ายังไม่มารับเลยจะกลับได้อย่างไร
เรามาแล้วเรามาแล้ว
เจ้าต้องขอบคุณข้านะข้าปล่อยพวกเจ้าออกจากกรงทอง เขาก็จับลูกเราไปนี่นา
เจ้าอย่าทำลายลูกนกแล้วก็นกทุกตัวในสัตว์ป่าเหล่านี้ได้ใช่ไหม
ได้ข้าสัญญาข้าจะไม่ทำอีก
ลูกของเราเป็นเด็กดีมากเลย แล้วก็มีความกตัญญูด้วย ดูแลความปลอดภัยมาหาพ่อกับแม่ด้วยนะ
บายบายเจ้ากลับบ้านดีนะ
ลูกนกก็ได้กลับบ้านกับพ่อนกและแม่นกอย่างมีความสุขเพราะความกตัญญูที่ลูกนกต้องการจะกลับไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ เราตบมือให้พี่ตัวละครหน่อยนะคะเด็กๆ แล้วเดี๋ยวเรามารู้จักพี่ตัวละครกันนะคะว่ามีพี่ตัวละครตัวไหนบ้างนะคะขอเชิญพี่ตัวละครเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเบนแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณดินแสดงเป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ เอฟซีแสดงเป็นอะไรครับ นกแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะครูแอมแสดงเป็นอะไรคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่รักเป็นแอร์
สวัสดีค่ะคุณนางแสดงเป็นใครคะ ใช่ลูกนกโดนจับตัวไปใช่ไหมอยากกลับบ้านมากเลย
สวัสดีครับครูแสดงเป็นอะไรครับ ลิง สวัสดีค่ะครูนุกแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงลาพี่ตัวละครกันนะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye bye ขอบคุณค่ะ